วันนี้เฟิร์สขอพามาเที่ยวเมือง bari ที่อิตาลีนะคะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่มีเสน่ห์มากๆเลย ซึ่งก็อยู่ทางตอนใต้ของอิตาลีนี่ก็จะเป็นวิวหน้าห้องนะคะ
ค่ะ
ตกแต่งสวยมากๆเลย แล้วเราก็มาที่โบสถ์เก่าแก่ของที่นี่นะคะ เขาก็จะมีการร้องเพลงสวดกันของศาสนาคริสต์ แล้วเราก็ออกมาเดินชมเมืองตามซอกซอยต่างๆนะคะ ก็เจอคุณน้าคนนี้นั่งเล่นเครื่องดนตรีอยู่ ซึ่งทำให้บรรยากาศของเมืองนี้มีชีวิตชีวามีเสน่ห์มากขึ้นไปอีก เราก็ได้ทำการสนับสนุนเขานะคะระหว่างเดินเราก็มาเจอโซนผักผลไม้ตรงนี้ที่เขาขายหลายคนก็ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะคะ
คะ หลาย
สีสันสวยงามขึ้นกล้องมากๆเลย แล้วเราก็ได้ลองอาหารท้องถิ่นคือพาสต้าซอสมะเขือเทศของเขานะคะ
ค่ะ
เฟิร์สชอบพาสต้าของที่นี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความสดใหม่ แป้งนิ่มเราใช้วัตถุดิบที่ดีอย่างเช่นน้ำมันเขาก็จะใช้น้ำมันมะกอกนะคะ ก็จะไม่ใช้น้ำมันพืชเลย ก็จะดีต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ แล้วก็ไม่ใส่สารกันเสียด้วย ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่วิวหน้าถนนนะคะ แล้วก็ติดทะเล เพราะว่าเมือง bari มีทะเลด้วยนะคะ เขาอยู่ทางใต้ของอิตาลี ก็จะมีวิวทะเลสวยๆให้เราได้ชมและมีน้ำทะเลให้เล่นด้วยร้านอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพิซซ่าพาสต้าแล้วก็จะมีซีฟู้ดนะคะ
ร้าน
ทุกซอกซอยของเมืองนี้มีความสวยงาม มีเสน่ห์ของตัวเองมากๆเลยค่ะ ขอปิดจบคลิปด้วยน้องหมาตัวนี้นะคะ เดินผ่านเจอน้องน้องน่ารักมากๆเลย